เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบพระคุณพวกเราที่ในการที่จะ หาวิธีการสกัดกั้นทุกวิถีทาง
จังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 245 ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง ตรวจยึดยาบ้าจำนวน 299,000 เม็ด พร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้ 1 ราย ขณะที่ผู้ต้องหาอีก 1 รายหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2569 เวลา 16นาฬิกา10 นาที ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 245 อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงาม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย พันตำรวจเอกนวัฒน์สุกลรัตน์ ผู้กำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายพงษ์พิพัฒน์ ชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น พร้อมยาบ้าจำนวน 299,000 เม็ด ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 245 ร่วมกับหน่วยกำลังที่เกี่ยวข้องจับกุมได้ที่ถนนหนองคายโพนพิสัย ช่วงทางแยกเข้าบ้านโคก บริเวณโคนเสาไฟฟ้า หลังศาลาทางหลวง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 12 มกราคม 2569 ทั้งนี้จะมีการขยายผลติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป